สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rayong Longyoung Channel ค่ะ กับรายการของเราวันนี้ตามหาคนดีและ
ปราชญ์ชาวบ้านค่ะ
ค่ะ กับที่นี่วันนี้เราอยู่กันที่ ศูนย์การเรียนรู้หมู่บ้านหนองกลับนะคะพี่ชนอำเภอ
อำเภอบ้านค่ายค่ะ
อำเภอบ้านค่ายของเรานี่เองค่ะ ถ้าทุกคนเห็นบริเวณตรงนี้พื้นที่ตรงนี้อาณาจักรตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่แบบว่าน่าจะครบวงจรกันทีเดียว เดี๋ยวเราต้องไปดูกันค่ะว่าทำไมเขาถึงเป็นคนดีที่ชุมชนนี้ บอกว่าต้องมาที่นี่ต้องมาที่นี่มาตามหาเขาเขาทำอะไรบ้างนะคะ และเขาเป็นใครกันเดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะคะพี่ชน
ค่ะ
ค่ะไปเลยค่ะ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่บ้านท่านกำนันสมพงษ์เวชกามากำนันตำบลหนองบัวค่ะ สวัสดีค่ะท่านกำนันค่ะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้รายการตามหาคนดีศรีระยองนะคะ ก็ได้สัญจรมาพบกับท่านกำนันที่อำเภอบ้านค่ายวันนี้นะคะกำนันตำบลหนองบัวค่ะ
ครับผม
ซึ่งวันนี้นะคะ เราขออนุญาตมาสอบถามว่าเอ๊ะท่านกำนันมีประวัติความเป็นมายังไงเป็นคนดีในชุมชนแบบไหนนะคะจะขออนุญาตให้ท่านกำนันได้แนะนำตัวเองให้กับท่านผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ครับผมผม เอ่อนายสมพงศ์นะครับเวชกามานะครับกำนันตำบลหนองบัว
ค่ะ
นะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยนะครับ ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาลมาเมื่อปีสี่เก้า
สี่เก้าค่ะ
นะครับสี่เก้าแล้วก็ มาอยู่ห้าปีนะครับแล้วก็
ค่ะ
ดำรงตำแหน่งนะครับผู้ใหญ่บ้านเมื่อปีห้าสามนะครับก็ประมาณสิบปีกว่าๆเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะโอ้ย
ครับผม
นานมากถือว่าได้รับความไว้วางใจในชุมชนค่อนข้างนานในการเป็นผู้ใหญ่เลยนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะแล้วต่อจากนั้นก็
แล้วก็ ต่อจากนั้นก็ดำรงตำแหน่งนะครับกำนัน
ค่ะเป็นกำนัน
ครับเริ่มเข้าปีที่สาม
ปีที่สามแล้วค่ะแต่แว่วๆเมื่อกี้เราแอบดูอะไรประกอบหลายๆอย่างก่อนที่จะได้คุยกับกำนันแว่วๆว่ากำลังจะได้รับข่าวดีได้รับตำแหน่งกำนันดีเด่นกำนันแหนบทองคำด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม อืม อ๋อ อ่าครับผม
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็ได้รับการประเมินนะครับแต่ก็ยังยังไม่ได้ตัดสินนะครับอืมครับ
ค่ะ ยังไม่ได้อ๋อเดี๋ยวเชื่อว่าหลังจากที่เทปนี้ on air ไปแล้วน่าจะได้อะไรที่มันชัดเจนลงนามเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะหวังว่าเดี๋ยวเราจะได้มาแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม ครับผมสมพรปากนะ
<laughs> ต้องแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ครับผม
ซึ่งถามว่าการที่จะได้มาเป็นกำนันแล้วก็ให้คนในชุมชนลูกบ้านต่างๆเนี่ยได้รับความไว้วางใจเนี่ยก็ต้องมีเส้นทางมาที่แบบว่าการเป็นผู้นำชุมชนที่ค่อนข้างที่จะมี ความที่น่าสนใจเยอะแยะแน่นอนท่านกำนันทำอะไรบ้างคะแต่ณตอนนี้ค่ะมีกิจกรรมหรือทำอะไรบ้างที่ในชุมชนที่เราหลักๆเลยค่ะ
ครับผม อืม ครับผมในในโซนของที่บ้านเนี่ยครับเป็น
ค่ะ ตำบลหนองบัวของเราเป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะ
เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับตำบลหนองบัวครับผม เป็นศูนย์เรียนรู้เบื้องต้นนะในการบริหารจัดการขยะแบบพอเพียง นะครับ
ค่ะ
ซึ่งในตำบลหนองบัวเนี่ยหมู่สามของเราเนี่ยเป็นหมู่เป็นหมู่ที่มีประชากรเยอะที่สุดนะครับสองพันกว่าคนแล้วก็ประชากรแฝงด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่ง ประมาณสักปี ปีห้าสี่ประมาณปีห้าสี่นะครับผมได้
ค่ะ ค่ะ
ไปศึกษาดูงานโดยใช้งบขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปดูงานที่จังหวัดอุดรนะครับ
ค่ะ
เอ่อเราไปดูงานแล้วทีนี้มันก็เกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะในชุมชนเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อมีการเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็กำจัดขยะในในหมู่บ้านเขาก็จะเขียนป้ายติดไว้นะครับป้ายติดไว้ว่า
อ๋อ ค่ะ
เอ่อขยะเป็นทองนะครับ
ขยะเป็นทองอ้าค่ะ
ขยะคือทองขยะเป็นทองก็ทำให้เรามีแนวคิดว่าเฮ้ยมันมันมันเป็นสิ่งที่แปลกดีแล้วก็เราน่าจะกลับเอากลับมาใช้ในบ้านในชุมชนเราอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปศึกษาว่าการเลี้ยงไส้เดือนการบริหารจัดการขยะทำยังไงเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ของเขามีการเก็บขยะบริหารจัดการขยะโดยเลี้ยงไส้เดือน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ จัดตั้งชาปนกิจขยะนะครับเนาะเราก็ศึกษา
ค่ะ ฌาปนกิจขยะนี่คล้ายๆกับเวลาที่มีใครเสียหรืออะไรใช้คำนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะฌาปนกิจีค่ะ
อ่าครับผมท นี้ก็เหมือนเหมือนได้ได้เงินช่วยเหลือจากกองทุนขยะนะครับเนาะมีสมาชิกร้อยคน
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเขากำหนดไว้ถ้าสมมติขายขยะได้
ค่ะ
เอ่อเกินห้าร้อยเขาจะยักไว้ในบัญชีนะสามร้อย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเวลาใครสมาชิกสูญเสียชีวิตเนี่ยก็จะหักออก
ค่ะ
จะหักออกไปทีละห้าสิบบาทห้าสิบบาทแต่เงินต้องคอยมาเติมให้เต็มสามร้อยอยู่ตลอดนะ
อื ม ค่ะ ค่ะอืม
ครับ แต่ว่าเรามีแนวคิดฉีก ความคิดเขาออกมาโดยที่พอกลับไปแล้วเนี่ยเราก็มาคิดว่า
ค่ะ
ถ้าเราไปเดินตามลักษณะนั้นเนี่ยเราจะต้องมายุ่งยากเรื่องการเก็บเอกสาร
ค่ะ
ยุ่งยากเรื่องการข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้บุคลากรเยอะไง
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราสอบถามข้อมูลกันแล้วว่าเขาเนี่ยคงจะต้อง เอ่อยุ่งยากพอสมควรนะครับเราก็เลยเปลี่ยนแนวคิดว่า
ค่ะ
เรามาตั้งปณิธานว่าเฮ้ยเราทำความดีถวายพระองค์ท่านดีไหม
อ๋อ
นะครับโดยการ ใช้วันสำคัญเก็บขยะนะครับออกเก็บขยะในชุมชน
ค่ะ ค่ะก็คือช่วยชวนกันในชุมชน
ตัด อ่า ใช่ใช่
เราเนี่ยเป็นผู้นำนี่แหละชวนคนในชุมชนชวนคนในหมู่บ้านตำบลของเรามาทำความดี
ครับผม
เพื่อถวายในหลวงของเราถูกต้องไหมคะนี่คืออ่าปณิธานของหมู่บ้านเรา
อ่าพระองค์ท่านนะครับ อ่าเรามาตั้งความคิดรวมกันนะเราก็มีการเก็บ
ค่ะ ค่ะ
ที่แรกก็ช่วยกันเก็บก่อนนะ
ค่ะ
เก็บในชุมชนเนี่ยเก็บเก็บวันสำคัญสำคัญนะเก็บหรือไม่ใช่วันสำคัญเราก็เก็บแต่มาหลังเราเริ่มใช้กลยุทธ์ในการรับบริจาค
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับ พอใช้การรับบริจาคแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ เอ่อคนเริ่มให้ความสำคัญเหมือนทำบุญกับขยะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำบุญกับขยะเราก็ใช้เวทีประชุมประชาคมนะครับ
ค่ะ
เอ่อแจ้งชาวบ้านว่าวัตถุประสงค์การเก็บขยะเนี่ย
ค่ะ
เราจะมาบริหารจัดการยังไง
ค่ะ
นะครับเราเอาวัตถุประสงค์ที่ว่าเรามาคิดรวมกันมาคิดรวมกันว่าเราจะหนึ่งเป็นทุนการศึกษาสองใช้สาธารณประโยชน์สามเราจะไปใช้อะไรแล้วแต่ที่ประชุมตกลงกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ขยะมันก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นนะฮะเก็บครั้งเนี่ยแหละประมาณเจ็ดแปดพันบาทกันนะ
ก็ ค่ะ โอ้
อืม
ถือว่าเยอะมากเลยนะคะเรียกได้ว่าแปลงจากสิ่งที่
ครับเจ็ดพันบาท
เอ่อ เขาทิ้งแล้วของเหลือทิ้งต่างๆ
อ่าครับ
สิ่งที่ใครไม่ต้องการแล้ว กลายมาเป็นเงินคือสิ่งที่ต้องการนะคะ
อ่าแต่ถ้าเก็บไปขายคนเดียวมันก็จะได้แค่สิบบาทห้าบาทมันเหมือนมันน้อยนะครับ
ใช่ใช่จริงค่ะนี่นี่เป็นเป็นการทำความดีที่ร่วมกันอีกหนึ่งอย่างที่
อ่าครับ
อ่า กำนันได้เป็นผู้นำชุมชนที่ได้ช่วยให้ชุมชนของเราทั้งคลีนแล้วก็เคลียร์
ครับ อืม แต่แต่การเป็นผู้นำถ้าเราไม่ถ้าเราไม่คิดแล้วเราเข้าไปนำเราไม่ทำก่อนเนี่ยไม่มีใครเดินตามนะ
ค่ะ อ่าจริงค่ะอันนี้จริงค่ะ
ลองคิดแล้วต้องนำแล้วต่อแล้วก็ต้องทำก่อนแล้วก็พากันทำเนี่ยแล้วแล้วมันก็จะเริ่มเห็นผลนะครับ
ค่ะ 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 เหมาะ เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะที่วันนี้
อ่าซึ่ง
อ่า ที่ได้มาสัมภาษณ์ว่าเป็นคนดีแบบไหน ทำไมถึงเป็นคนดีอย่างน้อยก็คือเราต้องเป็นคนเริ่มในการพาเขาคิด
ครับผม อ่า
อ่า ค่ะ ซึ่ง อ่า ท่านกำนันเนี่ยก็เป็นผู้นำชุมชนดีเด่นที่มีความประพฤติที่เป็นต้นแบบนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความมีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริตอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ
ครับผม
ได้อยู่แล้ว ถ้าไม่งั้นเนี่ยไม่ได้เดินมาทางมาถึงเป็นกำนันแน่นอน และตรงตรงบริเวณจุดเนี้ยค่ะ
ครับผม
ยังเป็นเมื่อกี้ได้เดินดูรอบๆ ทางพิธีกรทางเจี๊ยบนะคะก็
อืม
เดินดูรอบๆว่า เอ่อ ตรงเนี้ยเป็นศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงด้วย
ครับผม
อ่า มีการปลูกผักทำอะไรหลายอย่างที่
ครับแล้วเราได้เริ่มมาจากไอ้กองทุนขยะนะครับ
ค่ะ
ขยะเนี่ยเวลาเราแยกมามันจะมีประเภทนะฮะ
ค่ะ
ประเภทของขยะทั่วไปนะครับเราเอาไปคัดแยกจำหน่าย
ค่ะ ค่ะ
แต่ขยะที่มันเอาไปจำหน่ายไม่ได้คือขยะสดขยะเปียกพวกนี้ฮะ
ค่ะ
จะเป็นพวกเศษอาหารบางอะไรบางนะครับเราก็จะมาให้เลี้ยงไส้เดือนนะครับบางทีมีเศษผลไม้เปลือกผลไม้เราก็ให้ไส้เดือน
ค่ะ ค่ะ อืมตอนนี้ก็ยังมีการมีมีไส้เดือนอยู่
นะครับ ยังมีอยู่ครับ ยังมีอยู่ครับผม
อ๋อ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไป ไปชมนี่ก็ยังมีไส้เดือนที่เยอะแยะมากมายเลย
ได้ อ่าได้ทีนี้เราก็เลยบริหารจัดการขยะโดยใช้ขยะสดเนี่ยมาเลี้ยงไส้เดือนทีนี้พอได้ปุ๋ยมาแล้วเราไปไหนฮะปุ๋ยปุ๋ยได้มาเราก็เลยอาศัยต้นไม้ในบ้านเราในครัวเรือนเรานะครับคือเป็นการลดรายจ่าย
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วไปเพิ่มรายได้โดยผลผลิต
ค่ะ
นะครับเพิ่มรายได้ตรงนั้นทีนี้ศูนย์ศูนย์นี้มันก็จะขยายผลไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเมื่อมีปุ๋ยเราก็ต้องปลูกผักเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีการเรียนรู้ที่นี้หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นประมงเกษตรเริ่มเริ่มให้ความสนใจนะครับก็เริ่มเข้ามา
ค่ะ ค่ะ ครบวงจรเลยอย่างนี้นี่ก็คือตั้งแต่ขับเข้ามานี่เราก็จะเห็นต้นไม้ต่างๆมากมายทั้งดอกไม้ทั้งพืชที่กินได้พืชสวนครัวปลูกอะไรต่างๆมากมายบนเป็นวัดเรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างครอบคลุมอยู่ในนี้เลยตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว
อ่าครับ ครับผม ครับผม ครับผม
ยังเห็นว่าได้เป็นตัวแทนของอำเภอหนึ่งอำเภอหนึ่งศูนย์การเรียนรู้อันนี้ถูกต้องไหมคะข้อมูลนี้
อ่า ครับผมอ่าคือไป
ค่ะ
ไปแข่งกับทางของแกลงทางเมืองมั้งทางอำเภอเมืองนะครับนะอำเภอเมืองครับแล้วก็ในในศูนย์เนี่ยมันจะมีการเรียนรู้หลายฐานด้วยกันนะ
อาค่ะ ค่ะ
ทำเป็นฐานฐานไว้นะครับเบื้องต้นเนี่ยที่เนี่ยผมทำนาเองนะ
ทำนาด้วยกำนันกำนันครอบคลุมมากเลยนะคะตอนนี้ทำหลายอย่างมากเป็นคนดีสีชุมชนที่แบบว่า
ทำนาเอง <laughs> นะครับ อืม ทำนาเองครับ
cover ไปทุกอย่างเลยครอบคลุมมาก
อ่าทีนี้ เราก็ไม่อยากไปเสียเรื่องของเสียแกลบเสียรำเสียปลายข้าวก็ซื้อเครื่องสีเองนี่ฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราสีข้าวเองนะครับเราจะได้ข้าวได้ข้าวได้แกลบไปทำปุ๋ยเองนี่ฮะทำปุ๋ยเองมันคือครบวงจรในในในศูนย์นี้เลย
ค่ะ ค่ะ อ๋ออะตอนนี้กำนันก็คือนอกจากเป็นผู้นำชุมชนที่ในเรื่องของขยะการจัดการขยะทำนาเองอ่าชวนชาวบ้านมาอ่าเก็บขยะแล้วก็เอาขยะสดนั้นมา
ครับผม
ทำไส้เดือนใช่ไหมคะทำเลี้ยงไส้เดือนเลี้ยงไส้เดือนปลูกผักมีอะไรอีกคะกำนันนี่นี่หนูนับได้ประมาณสี่ถึงห้าอย่างละ
อ่าทำมาทำเลี้ยงปูอ่าเลี้ยงไส้เดือนครับผม ครับตรงฐานตรงนี้ก็จะมีการทำปุ๋ยหมักกองนะครับ
การทำปุ๋ยหมักกอง
โดยจากแกลบที่เราได้นะฮะแกลบที่เราได้แล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยหมักพืชสด
ค่ะ ค่ะ
ปุ๋ยหมักกกหมักปลาเนี่ยก็มีมีมีฐานอยู่นะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการการเลี้ยงปลาไหล
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ปลาไหลค่ะ
นะครับใช่จริงๆผมเวลาน้อยนะครับแต่พยายามอยากจะทำไว้ให้ชาวบ้านได้มาเรียนรู้นะครับเนาะแต่เรามีเวลาแค่นี้เราทำได้แค่นี้เขาจะบอกว่าเฮ้ยทำไมกำนันเอาเวลานั้นมาทำผมนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็บอกผมมีเวลาแค่เนี้ยถ้ามีเวลามากผมก็ไปทำดูไม่ต้องมาลองแล้วคือทำได้เลยเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะแล้วก็คือนำเขาไว้ให้ส่วนใครจะสานต่อหยิบของเราไปตรงไหนไปต่อยอดเราก็ได้หมด
อ่า อ่าถ้าคุณมีเวลามากกว่าเราคุณก็ทำได้
ค่ะ
อ่า
หลายอย่างเรียกว่าครอบคลุม
ก็มีการเลี้ยงปลาไหลการเลี้ยงปลาซิว การเลี้ยงเอ่อหอยเชอรี่
อ๋อ ค่ะต้องขุดบ่อเลยไหมคะเนี่ยกำนันตรงนี้เป็นบ่ออ๋อ
นะครับ อ่ามีบ่อด้วยมีบ่อปูนด้วยแล้วก็บ่อบ่อดินด้วยนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ในแปลงของเราเนี่ยเราใช้พลังงานทดแทนหมดนะ
ใช้พลังงานทดแทนในแบบไหนคะท่านกำนัน
อ่า เราใช้โซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์โดย
อ๋อค่ะ
เวลาเก็บใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์
ค่ะ
นะครับระบบต้นไม้ทั้งสวนเนี่ยเราใช้เวลาแดดออกมาอ่าใช่รดน้ำโดยพลังงานแสงอาทิตย์หมดเลย
รดน้ำ อ๋อ ค่ะก็แสดงว่าตอนกลางวันก็เก็บแสงแดดเป็นโซลาร์เซลล์เสร็จแล้วปุ๊บพอถึงเวลารดน้ำในสวนเนี่ย
นะครับ
มันก็ auto ของมันเลยอ๋อโอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ
อ่าครับผม ทั้งทั้งระบบทั้งหมดเลยแล้วก็ไฟบ้านด้วยฮะ
พลังงานหมุนเวียนค่ะ
ไฟบ้านเราก็ใช้ระบบไฟโดยที่ว่าลดค่าใช้จ่ายของไฟฟ้าด้วยฮะตรงนี้นะครับเนาะเป็นไอแนวพระดำริขององค์ท่านนะครับที่เราได้เดินตามโดยใช้พลังงานให้มันคุ้มค่านะครับตรงนี้
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ ค่ะ ค่ะครอบคลุมทุกอย่างเรียกได้ว่าตั้งแต่ต้นน้ำ
ครับผม อืม
กลางน้ำปลายน้ำจนถึงการเก็บขยะนะคะต้นน้ำก็เริ่มตั้งแต่การปลูกผักทำพืชสวนครัว
ครับ อ่าครับผม ครับผม
การเลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆ
ครับ
กลางน้ำก็เอามาแปรรูปทำอะไรต่างๆส่วน สุดท้ายแล้วยังเอาขยะที่อยู่ในชุมชนเอามาทำได้เกิดประโยชน์ได้อีกเรียกได้
ศูนย์ได้มีเงินอยู่หกหมื่นกว่าบาทนะ
หกหมื่นเลย
มีขยะนะครับแล้วมอบทุนการศึกษาทุกปีนะทุกปีนะครับ
อืมค่ะ
คือให้แล้วก่อนที่เราจะมอบทุนการศึกษาเนี่ยเราจะต้องเล่าให้เด็กฟังก่อน
ค่ะ
ว่าขยะแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีค่า
ค่ะ
และเงินที่เรามอบให้ให้ให้เธอในวันเนี้ย
ค่ะ
มันเป็นเงินจากขยะที่เราทิ้งและเรามองข้ามไปนั่นแหละนะครับเขาจะเกิดเขาจะเกิดมองเห็นเห็นคุณค่าเงินที่เราให้เขานะก็เฮ้ยต่อไปเขาจะต้องเก็บขยะมามอบไปกับชุมชน
ค่ะ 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 ค่ะ
เข้ากองทุนขยะเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันก็เป็นมันสร้างความสุขในชุมชน แล้วปัจจุบันเนี่ยประชากรแฝงเขมรพม่าบางครั้งเก็บใส่ถุงรอมอบให้เราเลยนะ
อ๋อ
<laughs> มันมัน มันก็เป็นการมีส่วนร่วมกันในชุมชนนะเนาะ
ปลุกปลุกกระแสปลุกจิตสำนึกให้เขารู้จักว่าของที่เขาควรจะแยกหรือของควรที่มันไม่ใช้ใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะกลับมาเป็นเงินให้เขา
ครับ ครับเขาเขาเหมือนจะเดินตามชุมชนไง
ค่ะ
เขาไม่คิดต่างแต่ชุมชนต้องทำแบบนี้เขาก็จะทำตามเราไม่ใช่ว่าอยู่กับเราแล้วมาทิ้งมาทำให้ชุมชนเราไม่น่าอยู่ไงเขาก็ต้องเดินรอยตามเราด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เยี่ยมเยี่ยมชอบแนวคิดมากเลยค่ะ
ครับ
เป็น เป็นทั้งปราชญ์ชาวบ้านของที่นี่เป็นทั้งผู้นำชุมชนนะคะ
ครับผม
ประพฤติปฏิบัติตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรมเหมาะสมแล้วค่ะ ที่จะต้องได้เป็นกำนันยอดเยี่ยมกำนันแหนทองคำ เดี๋ยวเราจะรอชมรางวัลกันนะคะ คุณผู้ชม จริงๆแล้ว
ครับผม
ถ้าท่านได้เห็นนะคะว่ารางวัลตรงด้านซ้ายมือของเจี๊ยบนี่นะคะ เกียรติบัตร ต่างๆ ทั้งของชุมชน ทั้งของกำนันเองจะเยอะแยะมากมายค่ะ มากกว่า ยี่สิบ รายการนะคะ
ครับผม
มากกว่า ยี่สิบ รายการที่เราจะเดี๋ยวจะมีภาพให้ชมนะคะ ว่าเยอะมากที่ท่านกำนันได้ทำอะไรบ้างเพื่อชุมชนด้วยจิตสาธารณะจิตอาสานะคะนี่นะคะเรียกว่าเป็นผู้นำชุมชนดีเด่นที่มีทั้งความประพฤติ
ครับผม
มีเรื่องคุณธรรมจริยธรรมที่เป็นแบบอย่างซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยจิตอาสาซึ่งมันครบมากที่การที่เราจะเรียกว่าเป็นคนดีศรีบ้านค่ายเป็นคนดีศรีระยองและยังไม่พอยังเป็นปราชญ์ชาวบ้านวันนี้ด้วยนะคะซึ่ง
ครับผม ครับผม
ไม่ใช่ว่าเวลาจะกว่าจะได้มาสัมภาษณ์ได้มาเจอกันเนี่ยนะคะค่อนข้างจะเป็นกำนันที่แบบว่างานรัดตัวอยู่ตลอดเวลาไปตรงนั้นทีไปตรงนี้ทีงานเยอะมากเลยใช่ไหมคะกำนันช่วงนี้
ครับผม ครับผมงานเยอะนะครับเดี๋ยวก็ต้องไป
ค่ะ
สานต่อเรื่องของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานวันที่ยี่สิบห้าผมก็นำสถาบันมาอบรม
ค่ะ ค่ะ
การช่างเชื่อม
ค่ะ
ช่างเชื่อมให้กับชุมชนด้วย
จิตอาสาล้วนๆเลยหน้าที่ก็คือแบบเต็มเปี่ยมมากๆนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตได้ไปชมแล้วก็เก็บภาพภายในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นหนึ่งอำเภอหนึ่งศูนย์การเรียนรู้ซึ่งก็อยู่ที่บ้านของกำนันที่นี่ถูกต้องไหมคะจะขออนุญาตพาทีมงานเนี่ยแอบลัดเลาะชมทั้งต้นกล้วยดอกดาวเรืองชะอมกล้วยโอ้ยเยอะแยะมากมายแต่ขับรถมารู้สึกว่าว้าวมากเป็นบ้านกำนันที่โอ้
<laughs> ครับผม ครับผม ได้ อ่าครับผม ได้ ครับผม
สมแล้วที่ ได้รับเป็นหนึ่ง หนึ่งศูนย์การเรียนรู้หนึ่งอำเภอจริงๆค่ะก็
ครับผม
เดี๋ยวว่าคิดว่าถ้ามีโอกาสหน้าอีกน่าจะได้มาสัมภาษณ์พูดคุยกับกำนันอีกเพราะว่า
ครับผม ยินดีฮะยินดี
กำนันแหนบทองคำเนี่ยเราต้องมาอีกแน่นอนค่ะคุณผู้ชมก็ สำหรับวันนี้นะคะรายการ ตามหาคนดีปราดเปรื่องเมืองระยองนะคะแล้วก็ Rayong Longyoung Channel นะคะต้องขอบพระคุณนะคะท่านกำนันสมพงษ์เวชกามาเป็นอย่างมากเลยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะที่ได้ให้
ครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สำนักงานทางวัฒนธรรมจังหวัดระยองได้มีโอกาสมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับแนวคิดที่ถือได้ว่าการที่จะเป็นคนดีเนี่ย เป็นผู้นำนะคะถ้าเรานำดีลูกบ้านหรือทุกคนเนี่ยก็จะตามเราไปในทางแนวเดียวกันซึ่งเป็นหลักการที่สานต่อตามรอยพ่อได้เป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะต้องขอบพระคุณท่านกำนันสมพงษ์มากๆค่ะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้มาที่ตรงบริเวณศูนย์การเรียนรู้นะคะเศรษฐกิจพอเพียงอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่อยู่ภายในบริเวณบ้านของท่านกำนันค่ะท่านกำนันคะตรงนี้นะจุดนี้มันคือ เอ่อ ที่ปลูกหรือว่ามันเป็นที่ว่าจะไปไหนได้บ้างใช่ไหมคะเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย
ครับ คือเราเราแสดงแสดงผังนะครับว่า
ค่ะ
ในแต่ละฐานจะมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ
เวลาใครเข้ามาศึกษาหรือมาเรียนรู้เนี่ยครับมายืนดูก็จะรู้นะครับว่ามีอะไรอยู่ภายในบ้าง
ทำนา
นะครับ
วิธีการหมักมูลวัวใช่ไหมคะร่อนหมักเลี้ยงไข่ไก่ที่นี่มีทั้งทั้งหมดรวมแล้วก็คือประมาณสิบรายการถูกต้องไหมคะที่
อ่าครับผม อ่า ประมาณสิบสี่ สิบสี่ฐานเรียนรู้ครับผม
สิบสี่ฐานเรียนรู้พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์เลี้ยงปลากินบ่อดินแปลงเกษตรผสมผสาน
ครับ
อ๋อเลี้ยงปลาซิวเมื่อกี้ที่ได้พูดคุยกันไปนะคะทำปุ๋ยหมักการเลี้ยงไส้เดือนดินแล้วก็ยังมีโรงเลี้ยงแคคตัสค่ะอยากให้กำนันพาพาเดินเที่ยวชมเลยค่ะกำลังอากาศดีเลยตอนนี้ค่ะ
อ่าครับผม ได้ ครับผม <laughs> ครับผมได้ไม่ร้อนนะเนี่ย เดี๋ยวฐานเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนนะตรงนี้นะครับ
ค่ะ ตรงนี้เป็นการเรียนรู้เรื่องไส้เดือน
อันนี้มูลวัวหมดนะกำลังสั่งมานะครับ
ค่ะ ณจุดนี้คือตอนนี้เราอยู่ที่ตรงที่การเลี้ยงไส้เดือนบ่อไส้เดือนทั้งหมดเลยใช่ไหมคะท่านกำนัน
ครับผม ครับผม อันนี้ อันนี้บออันนี้พร้อมร่อนแล้วนะครับพร้อมร่อนแล้ว
อ๋อ
ตัวเขาจะน้อยแล้วผมคัดตัวไปแล้วนะครับ
อ๋อยังพอมีเห็นเป็นกระดึบกระดึบกระดึบในค่ะ
อ่าพอพอมีครับผม เดี๋ยวมาดูจุดนี้ครับผม เนี่ยไอ้มูลไส้เดือนเนี่ยเราสามารถทำเป็นดินเพาะได้เลยนะครับเนี่ย
ค่ะนี่คือต้นที่มันขึ้นเองหรือว่า
ผมจะเอา จะเอาพวก เศษเศษผักนะใส่เข้าไปให้เขากินเขากินเสร็จปุ๊บก็จะเหลือพวกนี้จะงอกขึ้นมานะครับ
ค่ะ อ๋อเศษผักพวกนี้หรือว่านี่ที่เราบอกว่าได้มาจากขยะที่เมื่อกี้ท่านกำนันบอกว่าก็คือได้มาจากขยะคือเป็นขยะเปียกที่ได้มาจากในชุมชนก็เอามาใส่ในนี้
อ่าใช่ครับ ใช่ อันนี้เราใส่ได้เลย ครับ กันในครัวเรือนบางทีเราทำแต่ละวันไงเราก็พร้อมเอาใส่ได้เลยนะไม่ต้องไปทิ้งนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ โอ้
นี่อันนี้พร้อม
นี่
เนี่ยนะครับเราพร้อมร่อนแล้วฮะ
ค่ะ
โลละสามสิบบาทนะครับจำหน่ายผมเนี่ย
อ๋อร่อนคือการที่เอาตะแกรงร่อนเพื่อให้ได้เป็นตัวไส้ดินออกมา
ใช่
เออไส้เดือนออกมาใช่ไหมคะ
อ่า ตัวตัวนี้จะแยกตัวนี้ออกแล้วตัวเราก็ไปปล่อยอีกบ่อหนึ่ง
อ๋อ คุณผู้ชมคะ เอ่อ
ดูได้นะ
ถ้าใครกลัวไส้เดือนเนี่ยก็
<laughs> อ่า
ก็ นิดนึงนะคะ
นี่นะ
แต่โอ้โห
อ่านะครับผม
คุณผู้ชมคะ เยอะแยะจริงๆค่ะ
<laughs>
ของจริงค่ะ น้องไส้เดือนค่ะ
ครับผม
น้องไส้เดือนเลยค่ะ
นี่นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสักสี่โลตัวนี้นะ
ค่ะ อ๋อหมายถึงว่าถ้าร่อนออกมาแล้วจะได้ไส้เดือนประมาณสี่กิโล
จริงๆ สี่โลอยู่นะฮะ
โอ
อันนี้เศษเป็นเศษวัสดุที่เราให้เขาแล้วก็หมดแล้วแต่เขาก็จะขึ้นนะเนี่ย
้ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นึกว่ามันปลูกเหมือนต้นอ่อนทานตะวัน
อืม <laughs> ก็จะขึ้นมันไม่มีมันไม่มีสารเคมีอื่นนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะโอ้โห
มันไม่มีกรดมันพร้อมพร้อมเพาะได้เลย
เรียกได้ว่า เป็นปราชญ์ในการทำไส้เดือนจริงๆค่ะ
ครับ
แล้วตัวไส้เดือนนี่เอามาจากไหนคะ เริ่มแรกเลย
เอ่อที่ผมไปดูงานที่จังหวัดอุดรนะครับ
ค่ะ
เราได้สั่งซื้อมาโลละหนึ่งพันบาทนะครับ
อ๋อนี่เรานำเข้ามาจากต่างจังหวัด
ก็มาขยาย
<laughs> นำเข้าไส้เดือนตัวเล็กๆมาจากต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
<laughs> อ่าครับผมแล้วก็มาเรียนรู้นะครับ
อ๋อ แล้วก็มาเลี้ยงให้มันโตขึ้นเรื่อยๆ
แล้วก็มาเลี้ยง
แล้วก็เราก็เอาไปขายได้
ครับ
ค่ะ
ขายตัวได้นะครับแล้วก็โดยมากจะไม่ขายขยายเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็โดยมากพอร่อนพวกนี้แล้วเนี่ยเราจำหน่ายมันจะเหลือหยาบๆเนี่ยนะครับเราไปใส่ในแปลงสวนเกษตรได้เลย
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
นะครับ
ก็คือจากที่
เราก็ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมี
ตรงนี้แหละที่เขาอยู่ในบ่อเนี่ยให้มันร่วนได้ขนาดนี้เนี่ย
อ่า ครับ
เราก็เอาไปใช้ต่อก็คือใน
ครับผม
ในสวนของเรา
ครับ
ค่ะ
แต่วิธีการร่อนมันจะมีใช้เครื่องนะใช้เครื่อง
ค่ะ
ใช้เครื่องร่อน เนี่ย
เครื่องนี้คือเครื่องร่อนค่ะ
ก่อนที่เราจะเอา ก่อนที่เราจะเอาไปเลี้ยง ไปเลี้ยงไส้เดือนนะให้
ค่ะ
เป็นที่อยู่ของไส้เดือนเราต้องมาหมักไว้ก่อนประมาณสี่ห้าวันนะครับ
อื
แล้วเราก็ย้ายไปใส่ให้ไส้เดือนอยู่
ม ค่ะ
นะครับ
เครื่องนี้เลยใช่ไหมคะตัวหลักเลยที่เราจะเอาไปทำปุ๋ยต่อ
ครับ ใช่ถ้ามันเยอะๆเนี่ยมันถ้าเราไปร่อนมือจะไม่ไหวเราก็ใส่ตัวนี้ร่อนเลยครับ
ค่ะโอเค
ครับก็ใช้เวลาน้อย
ค่ะ
ครับ อันนั้นเราร่อนแล้วใส่สิบสองกิโลตัวหนึ่งถุงเนี่ย
อืม อันนี้มี
ครับ
มีขายไหมคะ จำหน่ายเหรอคะ เนี่ยนี่คือพร้อมจำหน่าย
อ่านี่จำนายนี่จำนาย
ค่ะ นี่คือพร้อมจำหน่าย
นี่ถุงสิบสองโลครับผม
ค่ะ นี่พร้อมออกสู่ใครที่ต้องการนะคะ ที่นี่ได้นะคะ <laughs> ค่ะ
ครับผม แล้ว <laughs> ก็จะมีที่แกลบแกลบจากที่เราสีขาวเองครับเรามาทำปุ๋ยหมักกองนะครับ
ค่ะ ปุ๋ยหมักกองได้อีกตรงนี้ค่ะ
อ่าปุ๋ยหมักเนี่ยพร้อมพร้อมเอาไปใช้งานได้หมักทิ้งไว้พอเกิดความเย็นตัวแล้วเนี่ยเราก็ใช้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีรำข้าวมีแกลบมี พวกกากน้ำตาล อี เอ็มนะผสมหมักไว้แล้วเราก็ใส่ถุงตั้งไว้พอเย็นแล้วเราก็ไปใส่ต้นไม้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ ครบวงจรค่ะ
ครับผม
เรียกได้ว่าเป็น
อันนี้ก็เป็นพวกเศษขยะ
อะไรที่ครบวงจรจริง
เศษขยะที่เราก็จะมาใส่ เอามาใส่ถังไว้แล้วก็หมัก
ๆค่ะ
แต่โดยใช้พอดอนะใช้พอดอสองอะไรพวกนี้พอดอสองพอดอหก
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือปุ๋ย
นะครับ ของพัฒนาที่ดินจังหวัด Rayong
ค่ะ มีทั้งไส้เดือน
เอามาหมัก
มีปุ๋ยเหมือนที่ที่บอก มีแต่ละฐานก็คือเยอะแยะจริง
อันนี้ อันนี้เลี้ยงอันนี้เลี้ยงไว้เผื่อประกอบอาหารในหมู่ในครัวเรือนหกตัวฮะหกตัว
ๆค่ะ อ๋อ
แต่เขากำลัง
ได้ได้ไข่ทุกวันไหมคะ
อย่างตัวนี้กำลังสาวเขากำลังสาว
อ๋อ ไก่สา
<laughs> กำลังสาว
วค่ะ ไข่มันจะเล็กๆนะคะไก่สาวเนี่ย
เลี้ยงเลี้ยงมาตั้งตัวขนาดนี้เอง
อ๋อ
นะครับ มีเลี้ยงไก่ไข่ครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
สองทางเป็นแปลงฝรั่ง กิมจู
อืมปลูกฝรั่งนี่กิมจูไหมคะ
ครับผม
มีที่แบบว่าลูกโตๆพอจะไป
ตอนนี้หมดแล้วหมดหมดรุ่น <laughs> นี่เราอีกอีกเดือนครึ่งอะมาได้มาเที่ยวได้เลยครับ
อ๋อ อีกแล้ว <laughs>
อีกเดือนครึ่งมาเที่ยวได้เลย
เอ่อคุณผู้ชมคะกำนันบอกแล้วนะคะว่าอีกหนึ่งเดือนครึ่งสามารถมาเอ่อชิมฝรั่งกิมจูที่ศูนย์การเรียนรู้ของเราได้ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องได้ลองมาชิมแน่ๆนอนค่ะ
จะเยอะมาก อีกเดือนครึ่ง จะเยอะมาก ครับผม <laughs> อันนี้เป็นเอ่อปลาซิว
อันนี้เป็นเรื่อง การ ค่ะ
การเลี้ยงปลาซิวในบ่อบ่อซีเมนต์กับหอยเชอรี่
อ๋อค่ะ
นะครับแต่เขาจะไม่ค่อย
ชมพูชมพูนั้นคือใช่
อ่าใช่อันนั้นไข่หอยเชอรี่นะครับเขาจะฟักตัวอ่อนลงไปลงไปอยู่ในนี้ครับ
ค่ะ
อืม
เยอะไหมคะเนี่ยในบ่อนี้ประมาณ
ก็มีตัวแม่พันธุ์เขาเยอะอยู่ฮะหลายตัวอยู่และลูกเล็กๆตัวเล็กๆกับตัวนี้จะเยอะอยู่ครับเขาจะไข่ลงไปเป็นชุดๆนะครับผม
อื ม ค่ะ
อันนี้ก็ปลาดุกฮะ
ค่ะโอ้แค่นี้ก็เลี้ยงปลาดุกได้แล้วเหรอคะท่านกำนัน
นี่ปลาดุก ครับปลาดุกได้แล้วครับผม
เคยเห็นแต่เขาขุดบ่อใหญ่ๆเลี้ยงไม่ต้องเลย
อ๋อไม่ไม่ต้องอันนี้ ครับอันนี้เป็นประมงจังหวัดสนับสนุนครับนี่ครับ
ค่ะ อ๋อนี่ดูเหมือนแค่แค่พื้นตรงนี้แล้วก็เป็นน้ำใสแล้วก็เลี้ยงปลาดุกได้เลย
อ่า ครับ ใช่ไม่ต้องใช้น้ำเยอะครับผมไม่ต้องน้ำเยอะ
อ๋อ เจี๊ยบเคยเห็นก็คือว่าเขาขุดบ่อเอาโอ้โหเป็นแบบเรื่องราวใหญ่โตไม่ต้องเลยนะคะ
อ๋อ ไม่ต้อง ครับแบบง่ายๆนะครับเนาะ
อ๋อเรียกได้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงถ้าเราทำกินภายในชุมชนภายในครัวเรือนแค่นี้ก็ได้แล้ว
ครับ ใช่ ครับ
ค่ะอันนี้ผัก
อันนี้ก็ เป็นผักสวนครัวผักเนี่ยเราปลูกโดยใช้กระถาง นะครับที่ได้ปลูกลงดินแล้วหัวดูแลยาไม่ไหวเนี่ยยามเยอะผมก็เลยมาลงเป็นกระถางแบบนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ว่ามันจะงามไหมมันก็งามนะครับเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะนี่นี่เหมาะกับการกินแล้ว
ครับผม นะครับ
ทำกินกับลาบ <laughs> ผัก
อันนี้ ก็ทำทำไว้ให้เห็นเขามาดูแล้วเขากลับไปทำบ้านเขาเนี่ยครับ
ค่ะ อ่าใช่ไม่ต้องไม่ต้องให้มันแผ่เยอะ
อ่าใช่
กำจัดวัชพืชก็ยากใช่ไหมคะท่านกำนัน
ใช่ฮะ ครับ
ค่ะ
อันนี้โซลาร์เซลล์ครับผม
อ๋อที่บอกว่า เราแทบจะใช้ทุกอย่าง
ครับ
บนอยู่ในพื้นที่ของเราหมดเลย
ครับ เนี่ยระบบ ระบบหัวเหวี่ยงทั้งหมดน้ำหยดทั้งหมดแต่ผมใช้ตัวนี้หมดเลยฮะ
อืม ถึงเวลามาก็ออโต้ทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ
สับสวิตช์ปุ๊บก็น้ำทำงานเลยครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นโซลาร์เซลล์ ปั๊มสองตัวนะครับเป็นปั๊มสองนิ้วกับนิ้วครึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับ
แผงนี้นี่มี
เอ่อสองนิ้วใช้สี่แผง
ค่ะ
นิ้วครึ่งใช้สองแผงนะครับ
อ๋อเรื่องพลังงานทดแทนก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านอีกนะคะนี่นี่นอกจากวันนี้เราได้หลายอย่างจากท่านกำนันจริงๆค่ะท่านเป็นปราชญ์ชาวบ้านในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะคะในเรื่องของการที่ใช้พลังงานทดแทนอีกนะคะนี่เรียกได้ว่าตอนนี้คือที่สวนนี่คือ
ครับ ครับผม ครับ
อ่าศูนย์ตรงนี้คือครบวงจรหมดแล้วครบทุกอย่าง
ครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นบอ เป็นการเลี้ยงปลาซิวบอดิน
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีบอหนึ่ง
มีคนมาดูงานเยอะไหมคะท่านกำนัน
ก็ช่วงไม่ติดโควิดเนี่ยเยอะครับผม คือรับงานบางทีทั้งเดือนบางทีจะใช้จะใช้สลายนู้นนะครับรับรับคณะนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ น่าจะมาจากหลายจังหวัดต่างจังหวัดอะไรก็มีใช่ไหมคะที่มาดูงานของเราเพราะครบมากมีฐาน
ครับต่างจังหวัดอ่าต่างจังหวัด มาก็สิบ เอ่อช่วงปีที่แล้วสิบจังหวัดนะที่มามา
ค่ะ โอ้โห มีความเป็นธรรมชาติหมุนรอบตัว สามร้อยหกสิบ องศานี่คือ
ครับอันนู้นก็เป็นบาปลาเบญจพรรณมีเยอะมากฮะ
ปลาเบญจพรรณคือหลายหลายพันรวมกันอยู่ในนั้น
ตรงนู้น อ่าใช่หลายพันรวมกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นึกอยากจะกินกันไปต้องไปหาซื้อยิ่งช่วงสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยฮะ หมูแพงแพงเราไม่ต้องพูดถึงนะ <laughs> เรา
ค่ะเรามีปลาเรามีปลาอยู่ในบ่ออยากกินอะไรลงไปจับลงไปหาได้เลย
มีปลา ครับผม
ค่ะ โอเค ก็โดยคร่าวๆ
ด้านนู้นก็จะมีพืชผักเยอะนะด้านนู้น
ค่ะ คุณผู้ชมคะ เรียกได้ว่าสดจริงๆค่ะ
<laughs>
นี่ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ทุกอย่าง มะเขือม่วงค่ะ จิ้มกับน้ำพริกกะปิค่ะ อร่อยเด็ด <laughs>
ต้ม ต้มแล้วก็ยำนะ
อ๋อ ยำก็ได้ค่ะ
ยำก็อร่อย
โอ้โห
หวานเป็น
อันนี้ อันนี้คืออะไรคะ
ผักบุ้งเขาวานคำว่าพอเพียงไว้วานคำว่าพอเพียงไว้
อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ คำว่าพอเพียงค่ะ
<laughs> อ่า
คุณผู้ชมคะ ตรงนู้นจะมีผักบุ้ง แต่ต้องสังเกตดีๆนิดนึง เป็นคำว่าพอเพียง
อ่า
มีแปลงผักบุ้งอยู่ตรงนู้น มีทั้งกล้วย ปีกล้วย เยอะแยะมากมายเลย
นี่เป็นกล้วยหักมุกนะครับ
ค่ะ
ถึงปลูกกล้วยหักมุกเนี่ยผมเอาไว้เน้นฉาบ
อ๋อ
ฉาบเข็มฉาบหวานใช่ฉาบเข็มฉาบหวานนะครับเนื้อเขาจะสวย
เอาไปแปรรูปค่ะ ค่ะ
เนื้อจะเหลืองสวย
มันอ้วน
กล้วยหักมุกง่ายฮะและเนื้อเขาเยอะ
กล้วยหักมุกมันอ้วนค่ะ คุณผู้ชม
แล้ว
ลูกมัน
ผิวจะเขาจะเหลืองเวลาเราเราฉาบเสร็จนะครับ
เต่งมาก ค่ะ อ๋อ เน้นก็คือเราเอาไปแปรรูปได้โอเคกว่าใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้สุกทั้งเครือเลยเนี่ย อันนี้สุกแล้วยัง
ฉาบนี่ต้องตอนมันสุกไหมคะ
หมดจะยุ่งยุ่ง ไม่ฮะตัวนี้ไม่ได้แล้วอย่างนี้
ไม่ได้แล้ว
อย่างนี้ต้องไปตากเป็น
เดี๋ยวคงต้องได้ชิมแล้วค่ะ แล้วมันสุกขนาดนี้นี่ เดี๋ยวต้องได้ชิมแล้วค่ะ คุณผู้ชมนี่ นี่เล็งไว้แล้วนะคะ เราเล็งไว้แล้ว เดี๋ยวเราต้องได้ชิมแล้วนี่ <laughs> ตรงนั้นมีดอกไม้ค่ะ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวเราไปดูดอกไม้กันนิดนึงค่ะคุณผู้ชม
ตรงนี้ผมเริ่มเริ่มปลูกจากสี่สิบต้น สี่สิบต้นผมตอนนั้นมันขายดอกบาทดอกบาทฟ้านะ มันได้เกือบเอ่อสามพัน ผมก็เลยคิดว่าเออเราปลูกเผื่ออีกนิดนึง
อืม
เนี่ย อันนี้เก็บ ตัดไปสี่สี่มีด
ค่ะ
สี่มีดได้ประมาณหกพันบาทนะครับ แค่นี้
โอ้
ลงทุน
มี
ลงทุนในพันสอง
ค่ะ แค่นี้ค่ะคุณผู้ชม
<laughs> เนี่ย
นี่ ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นแปลงดอกดาวเรืองที่อยู่ข้างหน้าเจี๊ยบตรงนี้
ครับ ครับ
หกพันแล้วจาก หนึ่งพัน บาทในวันนั้น
ครับ ลงพันหนึ่งเอ่อลงทุนหนึ่งพันสองร้อย
ค่ะ ลงทุนแค่ หนึ่งพันสองร้อย
ครับ
นอกนั้นคือโรงแรงอย่างเดียว
ครับผม
ที่งอกเงยออกมาคือ หกพัน กำไรมันไม่ใช่แค่เท่าตัวนะคะ มัน สาม
<laughs>
เท่าเออสี่
นะฮะ
เท่าห้าเท่าค่ะคุณผู้ชม
ใช่ฮะ บางทีคน
สิบสองห้า
บางทีคนก็มองข้ามไปไงแต่เราเรามาใช้เวลาเกิดประโยชน์ได้ความสวยงามด้วยแล้วก็ได้เงินใช้ด้วย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ พอมองไปตรงบริเวณนี้มัน มันโอเคมากเลยกับการที่มีดอกดาวเรืองอยู่ตรงนี้
<laughs> ครับ
และแถมไม่พอเราก็เอาดอกมัน
จำหน่ายได้อีกครับผม
ไปจำหน่ายไปขายต่อได้อีกสร้างมูลค่าได้จริงๆค่ะทั้งสวนนี้
ไปทำ ครับผม
ค่ะสำหรับรายการตามหาคนดีของเราวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณนะคะท่านกำนันสมพงษ์เป็นอย่างมากนะคะที่ให้ความอนุเคราะห์นะคะในการที่พารายการ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามหาคนดีปราชญ์เมืองระยองวันนี้ค่ะที่ได้มาชมที่สวนนี้นะคะพี่นิสาชนและพี่อ้อยค่ะเรียกได้ว่าครบวงจรทุกอย่างเป็นคนดีสีบ้านค่ายด้วยและแถมไม่พอ เรื่องปราชญ์เนี่ยต้องยกให้ท่านกำนันจริงๆก็ในนามของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยองนะคะและ Rayong Longyoung นะคะ Channel นะคะต้องขอบพระคุณท่านกำนันเป็นอย่างมากนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะต้องลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันหน้ากับ อี พี หน้าว่าเราจะไปที่ไหนกันอีกค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ